Noble Norse กรุงเทพกรีฑานะครับ design สไตล์ modern minimal ครับ จะเห็นว่าผนังตกแต่งลายนี้จะมีแบบนี้อยู่ทั้งหลังเลย จะเป็น detail เฉพาะบ้านหลังนี้เท่านั้น มันจะมีผนังนี่ฮะจะเห็นที่เสาจะมีรอยฉาบอยู่ เราเปิดพื้นที่ก็คือเราทุบผนังนี้ออกเลยครับ สวัสดีครับ อยู่กันที่ Noble Norse กรุงเทพกรีฑานะครับ วันนี้เรามาดูบ้านหลังนี้เลยครับ เป็นบ้าน built-in เพื่อปล่อยเช่า detail ข้างในต่างๆ รายละเอียดจะเป็นยังไงไปรับชมกันได้เลยครับ ครับผมแล้วเราก็เข้ามาที่โซนแรกกันแล้วนะครับ ก็จะเป็นโซน foyer นะครับ ก็จะเจอกับนี้เลยครับ ตู้รองเท้า งานไม้ก็ขึ้นตู้ติดตั้งตู้ไปเรียบร้อยแล้ว ก็เป็นกระบวนการในของการทำสีแล้วนะครับ ข้างบนจะเป็นผนังตกแต่ง CNC แล้วก็ทำสีพ่นนะครับ ถัดมาก็จะเจอนี่เลยครับ เป็นซับวงกบ ข้างในก็จะมีตู้ไฟมีเป็นห้องเก็บของได้ครับ แล้วก็มีเรื่องของประตู ลามิเนตที่เราติดเข้าไปใหม่ เป็น mood and tone เดียวกันทั้งหมดทั้งบ้านครับ ถัดมาก็จะอยู่ในโซน living and dining ครับ เป็นโซนเดียวกัน แต่ว่าเราจะแบ่งโซนนี้จะเป็นโซนทานอาหาร ส่วนโซนถัดไปก็จะเป็นโซนนั่งเล่น แล้วก็มีชุดทีวีครับ เดี๋ยวจะมีลอยตัวเป็นโต๊ะทานข้าวมาตั้งตรงนี้นะครับ แล้วก็จะมีตู้เก็บของแล้วก็ผนังตกแต่ง CNC เป็น detail ของบ้านหลังนี้เช่นกันครับ จะเห็นว่าผนังตกแต่งลายนี้จะมีแบบนี้อยู่ทั้งหลังเลย จะเป็น detail เฉพาะบ้านหลังนี้เท่านั้น ส่วนทางด้านนี้ก็จะเป็น โซนนั่งเล่นก็คือ living area แต่ที่เห็นอยู่ตรงนี้ไม่ใช่ลอยตัวฮะ <laughs> อันนี้เป็นโต๊ะเลื่อย โต๊ะทำงานของช่างนะครับ <laughs> ส่วนทางด้านนี้ก็จะเป็นตู้ทีวีครับ design ก็จะประมาณนี้ก็จะเป็นงานลามิเนตลายไม้ติดคิ้ว ด้านล่างก็จะเป็นตู้สำหรับเก็บของ ซ้ายมือก็จะเป็นตู้โชว์ มีซ่อนไฟ ไฟ LED เราก็จะโค้งตามตู้เลย โซนถัดไป นี่เลยครับ ทางด้านซ้ายมือของผมก็จะเป็นห้องนอนเล็กครับ ห้องนอนสำหรับผู้สูงอายุก็คุณพ่อคุณแม่คุณปู่คุณป้าคุณอาคุณยายคุณน้าคุณตาคุณลุงโอเค <laughs> ก็จะอยู่ห้องนี้ก็จะมีตู้เสื้อผ้ามีผนังตกแต่งหัวเตียงซ่อนไฟครับ อีกหนึ่งห้องก็คือห้องครัวครับ นี่เลย ห้องครัวเนี่ยต้องบอกก่อนเลยว่าห้องครัวเราไม่ได้ทำทั้งหมดนะครับ เรายังใช้ตู้เดิมโครงการก็คือตู้ด้านล่าง เราจะมีผนังกระเบื้อง backsplash ทั้งสองฝั่งเลย แล้วก็มีตู้ลอยไว้สำหรับเก็บของ แล้วก็จะมีไฟซ่อนอยู่ใต้ตู้นี่ฮะ ถัดมาก็จะเป็นนี่ครับตู้ครอบตู้เย็นครับ จะทำเป็นซุ้มและด้านบนก็สามารถเก็บของได้ ส่วนตู้เย็นเราก็จะเสียบเข้านี่ได้เลย เดี๋ยวถัดไปเราขึ้นไปดูข้างบนกันเลย ครับผมแล้วตอนนี้เราก็ขึ้นมากันที่ชั้น 2 ของบ้านแล้วนะครับ ขึ้นมาโซนแรกก็จะเจอโซนทางเดินที่จะแตกแขนงไปตามห้องต่างๆ มาทางด้านขวามือของผมเมื่อสักครู่ก็คือห้องนอนที่ 1 ครับ ของชั้นบนก็จะมีตู้เสื้อผ้าโต๊ะเครื่องแป้งครับ หัวเตียงก็เหมือนกันเป็น detail คล้ายๆกันก็จะเป็นผนังตกแต่งครึ่งหนึ่งแล้วก็มีซ่อนไฟเป็น uplight ด้านบนครับ ห้องถัดมาก็จะเป็นห้องอเนกประสงค์ครับ บ้านหลังนี้ทำมาเพื่อปล่อยเช่าใช่ไหมครับ ก็เลยเหลือห้องนี้ไว้ให้1ห้อง ลูกบ้านที่จะมาเช่าเนี่ยสามารถที่จะทำห้องนี้เป็นห้องทำงานได้ไลฟ์สดได้หรือว่าเป็นห้องอะไรก็ได้ เราทำผนังตกแต่งก็จะเป็น design นี้เลย ถัดมาครับเดี๋ยวเราจะไปดูกันที่ ห้องนอน ที่ 3 ของบ้านครับ ก็จะเป็นห้องนี้เลยครับ ก็จะมีผนังตกแต่งหัวเตียง มีตู้เสื้อผ้า มีซับวงกบ ไม่เป็นไรครับ ไม่เป็นไรครับป้า <laughs> ทำงานได้เลย <laughs> ช่างเขินกล้อง <laughs> คล้ายๆกับห้องอื่นๆ ก็จะ design ใกล้ๆกันครับ เพื่อให้บ้านเป็น mood tone เดียวกันสำหรับบ้านหลังนี้ก็จะเป็น design สไตล์ modern minimal ครับ บ้านหลังนี้ มีพื้นที่อยู่ที่ 135 ตารางเมตรครับ บ้านหลังนี้เจ้าของเดียวกันกับบ้านที่อาเทลพระราม 9 อโศก ลูกค้าค่อนข้างไว้วางใจให้เราได้แบบมาทำขอบคุณลูกค้าที่ไว้วางใจมากๆครับ แล้วตอนนี้เราก็อยู่กันที่ห้องนอน master ครับ จริงๆแล้วอ่ะ ห้องนอน master ไม่ได้ใหญ่เท่านี้นะฮะ มันจะมีผนังนี่ฮะ จะเห็นที่เสาจะมีรอยฉาบอยู่ เราเปิดพื้นที่ก็คือเราทุบผนังนี้ออกเลยครับ เราขยายห้อง master มาอยู่ที่กำแพงนี้ มีผนังตกแต่งทีวี มีตู้ทีวี จะมีเตียงอยู่ตรงนี้ครับ แล้วก็ต่อจากหัวเตียงก็จะเป็นโต๊ะทำงาน ตู้เก็บของซ้ายขวา บ้านที่ปล่อยเช่านะ แล้วทำให้ขนาดนี้นะ ใครที่สนใจอสังหาริมทรัพย์จะ built-in ปล่อยเช่าในราคางบประมาณที่จำกัดก็สามารถติดต่อเรามาได้เลย เดี๋ยวยังไม่หมดครับที่ขาดไม่ได้ก็คือ walk in closet ครับ ก็จะได้เป็นตู้เสื้อผ้า 2 ตู้ครับ ซ้ายขวาโต๊ะเครื่องแป้งครับ บ้านหลังนี้ก็ตอบโจทย์สำหรับผู้ที่จะมาเช่าต้องการให้มีห้องนอนเยอะๆครับผมแล้วก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับบ้าน Noble North กรุงเทพกรีฑาลูกค้าท่านใดสนใจติดต่อ อยากจะทำบ้านเช่า ปล่อยเช่า built-in เพื่อปล่อยเช่า หรือว่าอยากจะทำบ้านเพื่ออยู่อาศัยเองก็สามารถติดต่อเรามาได้เลยนะครับ at pass Cinematic Design ยินดีให้บริการครับ แล้วก็ฝากกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ให้กับช่องของเราด้วยนะครับ at pass Official ครับ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับพบกันใหม่คลิปหน้าครับ